เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวมันร้อนไปใส่ตู้เลยครับไปใส่ตู้เลยอ่าใส่ตู้เลยครับผมจับเงินไม่ได้เพราะผมมีไฟสองตัว นะครับ อ่าใครอยากได้ธงนะครับเต็งล้านข้างบนครับตอนนี้คณะกรรมการบอกมาแล้วนะครับเต็งล้านนะครับสองพันสี่ครับตั้งไว้ที่แรกสามพันเก้าลดลงมาเหลือสองพันสี่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เหลือที่เชียงรายนะครับธงใหญ่นะครับก็สองพันสี่ครับนะครับ ใส่ตู้เลยครับแม่ใส่ตู้เลยครับอาจารย์ถอยหน่อยครับจะทำบุญใส่ตู้ครับถอยใส่ตู้เลยครับแล้วใส่ตู้เลยครับตรงนี้ครับใส่ตู้เลยครับใส่ตู้เลยแล้วแต่ทำบุญใส่ตู้เลยครับใส่ตู้ทางนี้เลยครับอ่าแบ่งแรงบุญใครแฟนผมบอกใส่ตู้เลยครับอาเช่ครับตรงนี้ครับใส่ตู้อ่าเอาอย่างหนึ่งอ่ะบอลเอาสติ๊กเกอร์อย่างหนึ่งสติ๊กเกอร์อย่างอ่าแจกเลยใส่ตู้เลยคุณแม่ใส่ตู้เลยครับนะครับทำบุญใส่ตู้เลยครับเลยครับนะครับเราอยากให้ครับอยากให้เราไม่เรียกร้องนะครับแม้แต่ท่านทำบุญ ใส่ตู้เลยครับใส่ตู้เลยใส่ตู้เลยอ่าพวกเราจับเงินไม่ได้ครับเพราะว่ามันร้อนครับเพราะว่ามีไฟสองตัวครับจับเงินไม่ได้